ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ร่วมบุญในการถวายสังฆทาน ในวันนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้า บาท ถวายสังฆทานชุดละ สองพัน บาทจำนวนสามชุด ชุดละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งชุด ชุดละ ห้าร้อย บาทจำนวนสองชุด ชุดละ หนึ่งร้อย บาทจำนวนหกสิบห้าชุด ก็ขอโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาจ้า โอ้ยแข็งแรงนี่สาธุหนึ่งสาธุสองสาธุสามจ้าขอโชคดีมีสุขนะปรารถนาสมหวังทุกประการจ้า สาธุหนึ่งสาธุสองสาธุสามขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจ้า หนึ่งชุดสาธุ ขอให้
ห้าร้อย
จะ
เดี๋ยวเรารับสักครู่นะคะกำลังออนไลน์อยู่
คล่องตัวแข็งแรงร่ำรวยมา สองชุดจ้าสา สาธุหนึ่งสาธุสองจะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขนะ
อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเอาพระออก
หกสิบห้าชุด สาธุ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  สาธุสาธุ สาธุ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  สาธุสาธุรักษาเทวดาช่วยหลวงพ่อคุ้มครองนะ สาธุวันนี้ปัญญามากจ้าพระประจำโดยฉับพลันนะ
เดี๋ยวรับพรก่อนนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านรับพรพร้อมกันจ้า ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีริสตนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังขอทุกท่านจงมีความสุขมากนะปรารถนาสมหวังทุกประการจ้ะรวยรวยรวยกันทุกท่านทุกคนนะขอให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานกันทุกท่านทุกคนเทอญ